สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่อะไรไทยมา นี่คือ เตเดกาชาปองนะครับ ซื้อจากญี่ปุ่นเลยพี่ผมไปญี่ปุ่นมา ผมก็เลยซื้อมา แต่ต้องขออภัยนะครับผมแกะไว้แล้ว เพราะว่าพี่ผมแกะไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ ของกันดั้มนะครับ แต่ผมจะมาต่อให้ดู ผมก็ได้แยกเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนชิ้นส่วนแล้วนะครับ นี่ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ขอโทษนะครับ ที่ผมแกะตั้งไว้ก่อน อืม แกะแล้ว แกะแล้วหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ ผมก็ได้ตัวที่มันเป็นเขาควาย นี่ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดู เอาตัวก่อนแล้วกัน ตัวนี่นะครับ จะเป็นรูปทรงประมาณนี้ นี่ ใส่แขนเข้าไป
พี่ตูนเอามานี่เนาะ พี่ตูนเอามานี่
ใส่แขนเข้าไปนะครับ
ทำอะไรอ่ะ
ต่อมานะฮะ ก็ใส่แขนอีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไป ถ้าซื้อแล้วจะใส่ไม่ได้ก่อนนะครับ ต้องเอาไอ้ที่เป็นที่เขาแถมมาต้องใส่ เสร็จแล้วจะได้ดาบ ใส่ปีก นี่ปีกใส่ด้านหลัง เดี๋ยวขอใส่ก่อน ต่อมา ขา อืม อืม อีกช่างมันต่อสุดท้ายก็หัว ที่ผมซื้อที่ญี่ปุ่นลูกละสามสิบบาทเองนะครับ จึ๊บเสร็จ ก็ได้ออกมาหน้าตามัน เดี๋ยวดัดแปลงท่าทาง มัน ใส่ไม่แน่นปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ ปึ๊บ
ครับ
อ่ะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ